สวัสดีครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม ก็ขิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อสร้าง วันจันทร์ที่ 13 ตุลา 2568เนาะพี่น้อง มื้อวันศุกร์กันเข้าตะเลขวิ่ง เข้าหนึ่ง ไปบ่ฮอดไปบ่ถึงจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งพ่อสร้างเข้าหนึ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่ เพิ่นให้0กับ1เพิ่นเน้นที่1เข้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอามาตาม เดี๋ยวเพิ่นก็ออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกแล้วพ่อสร้างเพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่น วันอาทิตย์เพิ่นหยุดเนาะเพิ่นหยุดทุกอาทิตย์ต่อไปนี้ว่าซั่น บ่ได้ไปทำงาน วันอาทิตย์หยุดไม่ได้ไปทำงานบ่ไปทำงาน นั่งขาพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นออกมา อันนี้เป็นบ้านยาย บ่แม่นเฮียนเพิ่น มันบ่ไกลกันเนาะพี่น้องขี่มอไซค์มา มันจังบ่ได้ไปอยู่เทิร์นไกล มากับลูกชายหลานั่งก้มหน้าตุกสุก คุ้มมาก็บ่อยากมา เห็นบ่ แต่กี้ผมยาวครูให้ตัดคันบ่ตัดบ่ให้สอบ พอสร้างมันก็มาละ เวลาเอาสมุดมาบัดนี้ เอาแบบมาให้เพิ่นเขียนให้ เอาทางเอาใส่ภาษา
เตียงนี่มาหยังอ่ะมาหยังอ่ะ
ส่วนมากเล่นน้ำ
ว่าแม่นเบิ่งหมอลำก่อน
บ่มีเดิ
นะ
อยู่บ้านผมคือบ่มีเด้ล่ะบ่มีอันเป็นบุญแต่บ่มีเด้
มีจังไดเพิ่นมาบางนึงเพิ่นคือว่าหมอลำก่อน
เอาบ่เห็นดิ เอา บ่รู้จักเด้เอาก็ออกมาผ่านวัดมาบ่เห็นมี
ติ
บ่มีดอก
มื้อแลงว่าสิไปเด้อมื้อแลง
ไปบ่น้องแค่
พูดแล้วบ้านบาก
โอ้มื้อแลงติ
อืม
ว่าวันสิไปเบิ่งหมอลำแม่บ่ไปบ้านน้องแค่บ่หมอลำ
ถ้ามาบ่เห็นมามื้อแลงสิไปแว่อยู่
โอ้โอ้บ่รู้จักว่าสิไปบ้าน
บุญเข้าเจ้าถึงว่าบ้านน้องแค่กัน
บ้านน้องแค่กับบุญนั่นวัดป่าบุญวัดป่าบ้านน้องแค่เด้
บุญบ้านบาก
มันบากก็เป็นบุญแต่บ่มีแนวเบิ่ง บ่มีแนวเบิ่ง อ่ะพอสร้างวัดดีก่อนอันดับแรก
ครับผมสวัสดีครับผม
งวดวันอันมื้อวันศุกร์กับเขาตะเลขวิ่งเนาะ
ครับ
เขาตัวเน้นอยู่เด้ล่ะ
เขาแต่สายวิ่งสายหลุดล่ะ
เขาตัวเน้นอยู่ได้เพิ่นเน้นหนึ่ง
แต่ว่าบ่ฮอด
ไปบ่
18ฮอด16
ฮอด16แล้วเมื่อแท่งก่อน ไปบ่ถึงเลย
เออมัก16หลายกว่า18
ก็เข้าสองงวดเนาะเข้าสองงวดติดๆเอามันสิเข้าอยู่ดอกพอสร้างเนาะคิดว่าสิเข้าอยู่ดอกเอาเริ่มเอาอันดินสอให้
บ่ให้บ่เขียนเด้
เขียวทานไฟบ่ติ
เนี่ย
ทานไฟคู่มือก็บ่ใครมีแล้วก็ใส่ตะแก๊ด แม่นบ่แม่
จ้ะ
ใส่ตะแก๊ดคู่มือเอาพี่น้องมาเบิ่ง มื้อนี้วันอาทิตย์ใส่สีแดงจึ่งครึ่ง
อืม โอ้เป็นกินแต่แซ่บ
เพราะว่าสิไปกินบุญอยู่มื้อแลง
อืม
ต้องกุ้ม
สี่กับห้า
ต้องกุ้มหน้ากุ้มตาเขียนอย่างเดียวตัว
ตั้งใจเขียนคักโพดเว้ย
ตั้งใจเขียนคัก บ่มีเว้าบ่มีจ่ายหยัง
เอ้ย
<laughs> มาฮอดก็ใส่เลย
เว้าเที่เดียว
วิ่ง4กับ5เลขประกบเลขติด8 9 0
เนี่ยหา49เนาะมันเป็น594เอา94เอา94โลด
ว่ามันสิมาตัวนี้บ่
จักแล้ว
อ้ายแตก3ตัวให้แน่นะ ตัวเขียนผิดนี่ล่ะ อันธรรมดามันสิเป็น
บ่
549แม่นบ่โอ้ยตัวเดียวกัน
เดียวกัน
เพราะว่าเลข2ตัวก็บนล่างไปกลับเนาะ เขาคือเก่าน่ะ กันเบิ้ล44และ55อันไหนคือมี03กับ39 FC บ่
กัน
FC บ่ว่าหลายตัวบ่
บ่หลายตัวกันสองหาง
กันไว้ให้ซื้อกันบ่
เลขมัน
มักกะซื้อบ่มักกะตาม่
นั น โอ้13
วันจันทร์ที่13
เลขมันตรงกัน มันขาดอยู่สองตัวนี่ เลยมันเต็มสองสุดไปซะ
เว้าอยู่ในเลขคนละสูตรบ่นี่
คนละสูตรแต่ว่ามันตรงกันบ่มีแค่สองคู่นี่ สองสูตรสองสูตรนะ
กันไว้เนาะเป็นตัวกันไว้
มันก็
เพียพี่น้องเฮามักเพียมันโง่ขึ้นอีก
งวดบางนึงเด้ใจให้ มันมาเข้าอีกสูตรหนึ่งทั้งบนทั้งล่าง
เสียดายเนาะ
โอ้ยว่าสูตรนี้เดินดีเลยเอาแต่สูตรนี่ วันนี้เลยเป็น
โอ้เน้นหา
ขอเป็นตัวกัน
เน้นที่ห้าดิ
มักกะจังจัดบ่มักกะพานครับผม อันตัวกันนี่นะ แต่ผมมักอยู่ได้93
มักแล้วเพียงโง่ขึ้นมา
โอ้ เล่าเนาะ ครับผม ตำเล่า วันที่13วิ่ง4กับ5ผมชอบไปที่5หรือ4สีแลนมาอีกซะนี่4
โอ้ยบ่แน่ละมาได้คือกันนะ โง่ขึ้นมาได้คือกัน
โอ้ย เลขติดก็มี890จับคู่ก็มี48 49 40 58 59 50อันนี้ตัวจริงมันกะ549นะครับผมเขียนผิดผมบ่ลืม
เขียนผิด เก่าเลยบ่ต้องแก้
เอาเลยบ่แก้ ผมชอบไปที่158 3ตัว ชอบไปที่58กับ59 2ตัว อันนี้ก็กันเบิ้ล44 55 03กับ93นี่คือตัวกันอีกชุดหนึ่ง ชุดนั้นมันจะมี4959 4050ตรงกัน
มันตรงกัน
ครับผม
ก็เลยมาเฮ็ดเป็นตัวกัน
ครับมันจะบ่มีแต่ตัวนี้03กับ93ที่มันผมเลยดึงลงมามันเบิดทั้งสองสุดซะ
แต่ว่าตัวเน้นนี่ก็แม่น
ไอ้
58 59เนาะ
ครับผม
เพราะว่าเน้นติดหา ระวัง 50เด้อ
ครับ
วันจันทร์
ครับผม
วันจันทร์เด้อศูนย์มาเด้อ
โอ้บางหนึ่งผมบอกว่ามักศูนย์แล้ว
วันจันทร์
บ่มา วันศุกร์
เมื่อวันศุกร์
ครับผมมักศูนย์แฮงมัน
มักศูนย์ยังเน้นหนึ่งเด้
นั่นละมักศูนย์แต่ว่าเน้นหนึ่ง
เน้นหนึ่งอยู่เด้
ผมปวดไปจอคือกันเมื่อนั้นจออัน16ก็ไป06
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อตำเล่าพอสร้างเพิ่น
นะ ครับผม
ให้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่ขาดดอกเลขวิ่งต้องมีมาให้เห็นล่ะบ่4ก็5แล้วเนาะพอสร้างเนาะ
ครับผม
บ่บนกับล่างล่ะ มีบนกับล่างเด้อพี่น้องเด้อบ่มีกลาง อ่ะ
<laughs>
พอสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม